สวัสดีค่ะทุกคน มาเจอกันกันนะคะกับช่องแก้วคนชอบหวยนะคะ วันนี้ก็จะมาให้แนวทางสามฮานอยเหมือนเดิมนะคะ พูดเหมือนเดิมทุกวันนะคะ ทางช่องไม่แนะนำไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ การลงทุน ย่อมมีความเสี่ยงเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ ขอให้ท่านดูอย่างมีสติเล่นอย่างมีสติ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ มาฮานอยของเรา เมื่อวานเนาะ ดาวของเราไปแล้วอ่านี่นะคะฮานอยของเรานะคะ ฮานอยรอบที่ผ่านมานะคะ เข้า อ่าพิเศษพิเศษเข้าสองหนึ่งนะคะ เข้าสองเลขเลยถ้าใครรูดนะคะเพราะเราฟันสองให้นะคะ เข้ามาสองเลยนะคะ เข้ามา สองหนึ่งแล้วก็สองหกนะ แล้วก็ ปกติคือหลุดนะคะ มาตองเลย ปกติหลุดนะคะ แล้วก็มา วี ไอ พี วี ไอ พี ก็เด้งสองเลยนะคะ เข้าสี่หกฟันสี่ แล้วก็เก้าหกหกเก้านี่นะคะ แหมนะ อ่ะ รอบต่อไปนะคะ เลขมีค่าไม่หลุดนะทุกคน เล่นอย่างมีสตินะคะ ดูอย่างมีสตินะคะ พรุ่งนี้วันอะไร วันพุธที่ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด หกสี่นะคะ แอดแก้วคนเดิม มา พรุ่งนี้ พรุ่งนี้เลขน้อยมาก บอกไว้ก่อนเลย พรุ่งนี้เลขน้อยมากเลยนะคะ เราจะวินให้เลย จะวินให้เลยนะคะ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ พิเศษ พิเศษวิ่งรูดหนึ่ง สอง ฟันหนึ่งนะคะ ปกติ ปกติวิ่งรูด ฟันหนึ่งนะคะ ลายมือหนอลายมือ อย่าถือสาลายมือด้วยพี่น้อง วี ไอ พี พรุ่งนี้หนึ่งต้องมานะ หนึ่งต้องมาสักหน่อยนะพี่น้อง นี่เห็นไหม เราจะวินให้เลยแป๊บนึงนะคะ บินได้ดีเนาะ <laughs> วิน ถ้าหนึ่งก็
แดงซองหนึ่งครับ
หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด อืม สอง นะคะ อ่า อืม เด่นพรุ่งนี้เด่น เด่นหนึ่งเก้านะคะ มาสามตัว อืม อืม นี่นะคะ ฮานอยของเราพรุ่งนี้นะ พิเศษ ฟันหนึ่งนะคะ
แก้วเบียร์น้าแบงค์หมดยัง ไข่เจียวไหมไข่เจียวไหม
มีแล้วมีแล้วออสไม่ต้อง
อ่านี่นะคะ
ไข่เจียวใส่ไปแล้วไม่เอา
กัน พรุ่งนี้ขอให้ทุกคนโชคดีรวยๆปังๆนะคะ ถ้าจะเน้นให้ชอบหนึ่ง หนึ่งศูนย์ ชอบมากเลย ชอบชอบ นะคะ แนวทางนะคะ พรุ่งนี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ